สวัสดีค่ะ พบกับแม่อ้อนอีกแล้วนะคะ เพื่อนๆวันนี้นะคะอ้อนจะมาตอบคำถามที่ว่าเพื่อนๆถามว่า โรงพยาบาลที่สวีเดนไม่มีโรงพยาบาลเอกชินเอกชนจริงเหรอนะคะ ก็จะบอกเลยนะคะว่า อาจจะมีแต่มีน้อยนะคะ แทบจะไม่มีเลยไม่เห็นเลยอะไรนะคะ มีไหนไม่รู้นะคะ อ่าแล้วก็เขาถามว่าอืมแล้วเขารักษากันอะไรยังไงมันเป็นระบบมันเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวจะมาตอบให้ฟังนะคะก็คือ แล้วก็บางคนก็บอกก็ถามมาว่าถ้ามัน มีแล้วมันเป็นอะไรยังไง คืออ้อนบอกได้เลยว่ามันอาจจะมีเช่นในเมืองใหญ่ๆนะคะ แต่ว่าไม่ค่อยมีจะไม่ค่อยจะมีคนใช้บริการ เพราะว่าโรงพยาบาลของรัฐบาลมันดีอยู่แล้วนะคะ ระบบระเบียบเขาดีหมด อุปกรณ์เข้าครบนะคะ เพราะฉะนั้น แทบจะไม่มีคนที่อยากจะไปโรงพยาบาลเอกชนนะคะ แล้วก็ เขาเรียกว่าอะไรอะแถวบ้านอ้อนไม่มีไม่เคยเห็นยกเว้นนะคะ หมอทำฟันนะคะ ก็จะเป็นของเอกชนเท่านั้นไม่มีของรัฐบาลอะไรเงี้ยมันก็มีอะไรที่แปลกๆบางอย่างนะคะ เนาะเสร็จแล้วระบบนะคะอ้อนจะขอเท้าความนิดนึงนะคะ โรงพยาบาลนะคะ มันก็จะมีโรงพยาบาลระดับหมู่บ้านเล็กๆนะคะ อย่างเช่นเมืองอูชาอย่างอ้อนนี่ก็จะมี vårdcentral นะคะ ก็คือหมายถึงเป็น อนามัยอ๋ออนามัยสำหรับคนเฒ่าคนแก่อ่าเขาเรียกว่าความเจ็บป่วยเล็กๆน้อยๆหรือว่าอะไรเบื้องต้นก็ให้ไปที่นั่นนะคะ ของหมู่บ้านใครหมู่บ้านมันอะไรอย่างเงี้ยนะเล็กๆน้อยๆนะคะ เสร็จแล้วแล้วหมู่บ้านบ้านอ้อนนะคะ ก็จะอยู่ ใกล้กับอีกเมืองหนึ่งชื่อเมืองมูรานะคะ ก็อยู่ใกล้ๆกันเลยติดกันเลย แต่เป็นเมืองที่ใหญ่กว่านะคะ ก็จะเป็นโรงพยาบาลที่ใหญ่ขึ้นมาอีกระดับหนึ่งก็ถ้าเจ็บป่วยหรืออะไร ที่มากขึ้นมาเขาก็จะส่งตัวมาหรือว่าบอกให้เรามาที่นี่อะไรอย่างเงี้ยคะหรือว่าถ้าเป็นยามวิกาลนะคะ ที่หมู่บ้านอนามัยน้อยก็จะไม่มีคนทำงานนะคะ ก็จะบอกว่าถ้าเป็นยามวิกาลก็ให้ขับไปในเมืองมูราเลยอะไรนี้นะคะ ต่อมาแล้วถ้าเป็นหนักขึ้นเย็นอยากยกตัวอย่างยกตัวอย่างเช่น วันนี้นะคะที่ผัวอ้อนไม่สบายนะคะ ก็ตอนแรกก็ไปตรวจที่มูราธรรมดานะคะ เมืองใหญ่ โรงพยาบาลใหญ่ธรรมดานะคะ ก็ถือว่าใหญ่มาตรฐานดีใช้ได้หมด แต่ว่าพอเขาไปเช็คไปอะไรแล้วนะคะ การรักษาพยาบาลมันยังไม่เพียงพอมันต้องมากขึ้นกว่านั้น ก็จะต้องถูกส่งตัวให้ไปอีกโรงพยาบาลหนึ่งที่อยู่เมืองที่อยู่ห่างไปอีกประมาณ ชั่วโมงกว่านะคะ แต่เขาจะมีรถพยาบาลส่งไปให้นะคะ ก็ ปรากฏว่าเช็คแล้วตรวจแล้วเป็น แต่ว่าผัวเป็นนานแล้วเป็นโรคหัวใจนะคะ แต่ว่าคราวนี้เป็นเหมือนแบบ หัวใจเต้นผิดปกตินะคะ เสร็จแล้วเขาจะทำการเอ็กซเรย์ หลอดเลือดหัวใจนะคะ แปลเป็นภาษาไทยมาประมาณนี้แหละอ้อนแปลมา <laughs> นะคะ เอ็กซเรย์หลอดเลือดหัวใจนะคะ ต้องทำไปทำการเอ็กซเรย์ที่เมืองฟอร์ลุนนะคะ ซึ่งห่างไกลไปอีกชั่วโมงกว่าอะไรเงี้ยนะคะ ก็เป็นแบบนี้ค่ะ แล้วก็ยกตัวอย่างให้อีกอย่างหนึ่งนะคะ เช่น อะไรอย่างเงี้ย เอ้ย แล้วก็เราเผลอไปอีกหน่อยนะคะ เช่นราคาค่ารักษาพยาบาลนะคะ ยังไม่ได้ออกมายังไม่ว่ากันเนาะ แล้วเดี๋ยวถ้าคืบหน้ายังไงจะเอามาเล่าให้ฟังแล้วกันเนาะ แต่คงเสียเสียไม่เยอะหรืออะไรประมาณนี้นะคะ แล้วยกตัวอย่างเช่น เช่นอ้อนนะคะ คลอดลูกอะไรอย่างเงี้ย ก็มันไม่มีโรงพยาบาลที่คลอดลูก โดยตรงของเมืองอ้อน อ้อนก็ต้องขับไปนะคะ <laughs> คลอดลูกที่เมืองฟอรุ่นเหมือนกันนะคะ ก็ มันจะเป็นอย่างนี้ค่ะ บางอย่างที่มันจำเป็นที่มันเป็นศูนย์ใหญ่เราก็จะต้องไปพยายามไปนะคะ ไปของรัฐบาล เพราะว่ามันไม่มีเอกชนเพื่อนๆไม่มีไม่มีไม่ไม่มีเลยนะคะแถวบ้านอ้อนนะไม่เคยได้ยิน แต่ว่าอ้อนเคย ได้ยินว่าเขาอาจจะมีนะคะ ที่สต็อกโฮล์มหรือเปล่าไม่รู้นะคะ แต่ก็ไม่ค่อยรู้จริงจังหรอก <laughs> แต่ได้ยินมาว่าถึงจะมีเขาก็ไม่ไปกัน เออ เพราะว่าโรงพยาบาลรัฐเนี่ยดีที่สุดเลิศสุดแล้วนะคะ ที่สวีเดนเป็นแบบนี้แหละค่ะเพื่อนๆเนี่ยแหละเขาถึงขึ้นชื่อว่า อ่า สวัสดิการฟรี สวัสดิการดีนะคะเพื่อนๆ เออนะ <sighs> นะคะเพื่อนๆ โอเคนะ คลิปนี้ก็ตอบสั้นๆ ง่ายๆ ประมาณนี้ ใครมีคำถามอะไรก็ส่งมาถามเราได้นะคะ ลากันไปก่อนละกันคลิปนี้ฝากช่วยกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้อ้อนด้วยนะคะ ส่งหัวใจให้เพื่อนๆทุกคนค่ะ ขอขอให้สุขภาพดีแข็งแรงกันทุกผู้ทุกคนนะคะ บ๊ายบาย ฮีโร่